บางคนต่อหน้าทำเป็นผู้ดีคอยสงสารเราลำบากแต่ลับหลังนินทาเอาเปรียบ แก้ยังไงดีครับไม่ต้องแก้แก้ที่มึงเองมึงไม่ต้องไปแก้ที่เขาเขาจะนินทามึงมันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของมึง แต่เขาแค่เอาเรื่องมึงไปนินทาแต่คำถามก็เกี่ยวกับมึงไหม ไม่ได้เกี่ยวมึงแก้สันดานมันได้เหรอมึงแก้คนนี้แล้วอีก100 คนที่มันกำลังนินทามึงอยู่ล่ะ กูว่าคนมันคงมีคนเกลียดมึงเยอะแหละเหมือนกูเนี่ยมึงกับกูเนี่ยพอกันคนเกลียดมาก กูรู้เลยแล้วมึงแก้ไขอีคนนี้และอีคนอื่นอ่ะมึงจะแก้ไขมันยังไงอ่ะ มึงตามแก้ไขคนอื่นมึงตามปิดปากคนอื่นไหวเหรอ มึงว่าถ้ากูเดินตามแก้ไขคนอื่นอย่าด่ากูอย่าด่ากูอย่าด่ากูมึงว่ากูแก้จบไหม ไม่จบวันวันหนึ่งกูไม่ต้องทำหาอะไรหรอกกูไม่ต้องมานั่งสอนพวกมึงหรอกกูไม่ต้องมานั่งไลฟ์สดหรอก เพราะอะไรกูมัวแต่ไปละลานชาวบ้านมัวแต่ไปอุดปากชาวบ้านใครไลฟ์สดด่ากูกูเข้าไปด่าเขาใครอัดคลิปด่ากูกูกลับไปด่าเขา ใครทักมาด่ากูกูกลับไปตอบโต้เขา มึงว่าจบไหมไม่จบกูเอาเวลามาสอนธรรมะพวกมึงดีกว่ากูเอาเวลามาพูดธรรมะให้พวกมึงฟังดีกว่ากูเอาเวลาไปสร้างประโยชน์ไปปฏิบัติธรรมความเพียรแก้ไขความเห็นผิดในโลกเกิดประโยชน์กว่าเยอะกูจะไปสนใจพวกมันทำหอกอะไร ใครทำไม่ดีกับมึงเรื่องของมันไม่เกี่ยวกับมึงเดี๋ยวมันก็รับผลไปเดี๋ยวมันก็รับผลจากการกระทำของตัวมันเองมันทำแบบไหนได้แบบนั้นมึงไม่ต้องไปกลัว มึงจะไปกลัวอะไรใครทำไม ตอนนี้คนด่ากูบานตะไทยเถือกไปหมดมึงว่ากูสนใจไหมกูไม่สนใจ เพราะกูเห็นประโยชน์ตรงหน้าว่าสิ่งที่กูทำมันเป็นประโยชน์ แล้วประจักษ์พยานจากการที่กูพูดเกิดประโยชน์ตั้งมากมายกูถามว่าพวกมึงเนี่ย ได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้ามึงตื่นตัวตื่นรู้กันเนี่ยตื่นตัวตื่นรู้กันได้ตื่นธรรมกันได้ตื่นนอนตื่นสายตื่นเที่ยง ตื่นทองตื่นหาตื่นเหวด้วยมึงตื่นกันเนี่ยสารพัดจะตื่นเนี่ยกูเห็นเต็มไปหมดเนี่ย เพราะมันเป็นประโยชน์จากการที่มึงได้ยินได้ฟังธรรมที่กูพูดให้มึงฟังเกิดประโยชน์นะเกิดประโยชน์จากมึงปัญญาอ่อนมึงเลิกปัญญาอ่อนเกิดประโยชน์นะเกิดประโยชน์ แล้วกูถามว่ากูต้องฟังใครทำไมอ่ะ ไม่เห็นต้องฟังใครเลย แล้วพวกมึงจะฟังใครทำไมสิ่งที่มึงทำอยู่มีประโยชน์ไหมตอบกูหน่อยมีประโยชน์ในเมื่อมึงมั่นใจว่าสิ่งที่มึงทำมีประโยชน์มึงจะสนใจคนที่ด่ามึงทำไมเพราะคนที่ด่ามึงจำไว้มันไม่เคยทำประโยชน์หาอะไรเลย มันทำอย่างมึงไม่ได้มันเลยด่ามึง มันเลยเกลียดชังมึงมันเลยอาฆาตพยาบาทมาดร้ายมึง มันเลยอิจฉาริษยามึงมันเลยเอามึงไปด่า เอามึงไปนินทาเพราะอะไรเพราะมึงขัดแย้งกับผลประโยชน์มันเพราะมึงขัดแย้งกับความอิจฉาริษยามันเพราะมึงขัดแย้งกับความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายมันมันจึงเอามึงไปนินทา มันจึงเอามึงไปใส่ร้ายป้ายสี กูถามว่าถ้ามึงไม่ขัดผลประโยชน์เขาเขาจะมาใส่ร้ายป้ายสีมึงเพื่ออะไรเขาจะมาด่ามึงเพื่ออะไรขอเหตุผลในการด่ามึงหน่อย การที่คนด่ากูเพราะอะไรเพราะมันเกลียดกูเพราะกูขัดผลประโยชน์มันกูขัดกับความเชื่อมัน กูไปขัดแย้งกับสิ่งที่มันศรัทธากูไปขัดแย้งกับหลักที่มันเชื่อมาตลอดชีวิตกูไปขัดแย้งกับโบราณมัน กูไปขัดแย้งกับประเพณีปู่ย่าตายายทำตามๆกันมาของมันเพราะมันศรัทธาในสิ่งนั้น มันจึงอะไรเกลียดกูด่ากูอาฆาตพยาบาทมาร้ายกู ใช่เปล่า ใช่กูถามว่าใครทุกข์มันสิเป็นคนทุกข์เพราะอะไรมันเดือดเนื้อร้อนใจ นั่นแหละเรียกว่าการอะไรอิจฉา มันเลยจะพยายามอะไรพยายามเอามันมาทะเลาะกับมึงให้ได้ เนี่ยอาการอิจฉา บวกกับความตระหนี่ ตระหนี่คืออะไรหวงกั้น มันหวงอะไรมึงมันหวงว่ามึงจะเอาผลประโยชน์ไปจากมัน มันหวงว่ามึงเนี่ยจะได้รับลาภสักการะแต่มันจะไม่ได้รับแทน มันกำลังจะสูญเสียอะไรบางอย่างแต่มึงจะได้รับอะไรบางอย่างมันเลยเกิดความอิจฉาและความตระหนี่ เพื่อขวางผลประโยชน์ที่มึงจะได้รับนั่นแหละอิจฉาและมัจฉริยะอิจฉาและความตระหนี่ เป็นเหตุให้เกิดการอะไรทะเลาะเบาะแว้งกันในโลก ถ้ามึงปัญญาอ่อนตามมันมึงจะไปทะเลาะกับมัน ถ้ามึงปัญญาดีกว่ามันมึงจะไม่ไปทะเลาะกับมันต่างคนต่างอยู่ มันจะเกลียดปล่อยให้มันเกลียดแต่มึงมีความสุขจากการอะไรจากการทำประโยชน์ของมึงเพื่อผู้อื่นเพื่อตัวมึงเองและผู้อื่นต่อไป จบ ง่ายมากเลยมึงจะไปสนใจชาวบ้านทำไมไม่ต้องสนใจ มีสติอยู่กับปัจจุบันมึงสงสารเขาเถอะ การที่เขาคิดเลวคิดชั่วกับมึงอ่ะเขากำลังเดินไปนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยมึงควรสงสารเขา ไม่ใช่มึงไปเกลียดเขา ใช่เปล่า มึงจินตนาการดิคนที่เกลียดมึงอาฆาตพยาบาทมาอะไรมึงจ้องทำร้ายทำลายมึงตลอดเวลา วันหนึ่งเดินเดินอยู่อ่ะ แล้วมันตกท่อ มึงไม่ควรไปเกลียดเขานะมึงควรสงสาร สงสารมันเถอะมันเจ็บตัว หรือมันกำลังอาฆาตพยาบาทมาดร้ายมึงอยู่อ่ะกำลังใส่ร้ายป้ายสีมึงอยู่แต่วันหนึ่งมันโดนใส่ร้ายป้ายสีซะเอง แล้วมันกำลังเดือดเนื้อร้อนใจจะเป็นจะตายชักดิ้นชักนอนน้ำไหลร้องไห้น้ำตาไหลจะเป็นจะตายจากการที่มันกำลังได้รับผลจากการกระทำของตัวมันเองมึงไม่ควรไปสะใจเขา มึงควรสงสารเขา โอ้ยเธอนี่น่าสงสารจังเลยเนาะ ไม่ได้ฉันน้ำเสียงนี้ไม่ได้ น้ำเสียงนี้ดูปลอมมาก มันดูกูไม่ได้สงสารเลยมึงควรสงสารเขา โทน่าสงสารจังเลยไม่ได้อีกน้ำเสียงนี้ก็ไม่ได้อีก สงสารไม่จริงใจ มันดูแบบมึงแบบมันดูสะใจไม่ได้ใช้คำนี้ไม่ได้ มึงไม่ต้องพูดแล้วกันง่ายๆกูยกตัวอย่างให้มึงไม่ได้ เสแสร้งไม่ออกจริงๆวิธีการมึงเจริญเมตตาในใจมึงแล้วกันมึงอย่าไปพูด ถ้ามึงพูดปุ๊บเนี่ยเขาจับอาการมึงได้เลยว่ามึงกำลังซ้ำเติมเขาแต่วาจามึงเนี่ยดูสวยหรูมาก อย่าพูดดีกว่าถ้าพูด มึงจบเลย ถ้าพูดปุ๊บมึงจบเลยมันจะดูเป็นการแสดงความสะใจเล็กๆมันจะดูเป็นความแบบสมน้ำหน้าหัวเราะเยาะ อย่า มึงอย่าพูดดีกว่ามันจะดูไม่ดีสำหรับมึงวิธีการคืออะไรกลับมาสงบหายใจเข้ารู้หายใจเข้ารู้แล้วเจริญเมตตาเผื่อมันขอให้เขามีความสุขขอให้เขาพ้นจากความทุกข์เพราะอะไรในขณะที่มึงคิดในใจอ่ะน้ำเสียงมึงไม่มี อากับกิริยาอาการมึงไม่มีเพราะมันเป็นมโนกรรม เอางี้นะ มึงเมตตามาในใจพอเมตตาในใจไม่ต้องแสดงออกมา เพราะแสดงออกมามึงปลอมไม่ชนะหรอกมึงปลอมไม่ได้หน้ามึงออก วาจามึงออกน้ำเสียงมึงมันเด่นชัด ไม่ต้องพูดเพราะฉะนั้นมึงเกลียดใครอาฆาตพยาบาทมาดร้ายใครและเขานินทาว่าร้ายมึงใส่ร้ายป้ายสีมึงด้วยคำไม่จริงวันหนึ่งเขาได้รับผลจากการกระทำมึงไม่ต้องพูดเจริญเมตตาเงียบๆแอบๆแต่เดี๋ยวจะหาว่ากูสอนให้หัวเราะเยาะคนอีกมึงไม่ต้องหัวเราะเยาะให้เจริญเมตตาปรารถนาดีกับเขามึงต้องสงสารเขา คำถามคือทำไมต้องสงสาร อันนี้กูจริงจังนะ ทำไมต้องสงสารเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขากำลังสร้างเหตุปัจจัยในการทำให้เขารับผลจากการกระทำของสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ สมมุตินะเขาเกลียดมึง เขาตามอาฆาตพยาบาทมาร้ายผึกเขาทำแบบไหนเดี๋ยวการกระทำเขาต้องได้รับผลจากการกระทำนั้น แล้วมึงเนี่ยต้องเมตตาสงสารเขาว่าเฮ้ยตายหาแล้วเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยเขาต้องได้รับผลจากการกระทำนี้แน่เลย มึงต้องสงสารเขาวิบากมันหนัก เมตตาเขาอย่าไปหัวเราะเยาะอย่าไปสะใจ มึงต้องสงสารเขาเพราะเขากำลังจะเจอความทุกข์ อย่างหนักหนาสาหัสในชีวิตเขาจากการที่อะไรจากการที่ใส่ร้ายป้ายสีนินทามึงด้วยคำไม่จริง จบไหม จบนะสงสารมันเถอะ เมตตาเขาเถอะ มึงต้องเมตตามึงเคยเห็นไหมเวลามึงแบบ เวลาใครที่แบบมึงเกลียดมากๆอ่ะแล้วเขาเคยทำร้ายมึงมานานอ่ะ แล้วมึงทำอะไรเขาไม่ได้เลยแล้ววันหนึ่งเขาไปรับผลจากการกระทำอ่ะ แล้วมึงก็บอกว่าอะไรสมควรแล้ว ต่อไปนี้หมดเวรหมดกรรมกันนะมึงเคยเป็นไหม ต่อไปนี้หมดเวรหมดกรรมกันแล้วนะ มึงได้รับผลจากการกระทำมึงแล้วกูพอใจแล้วมึงก็จบแล้วใช่ไหม มึงก็จบแค่นี้ยุติกันไปเพราะอะไรมึงรู้สึกว่าเขาได้รับผลจากการกระทำของเขาเพียงพอแล้วให้มึงใช้อารมณ์เดียวกันกับอันเนี้ย กับปัจจุบันขณะ ที่เขากำลังเบียดเบียนมึงอยู่อารมณ์เดียวกันตอนที่มันจบแล้วแต่ตอนนี้มันจบหรือยังยังไม่จบมึงไม่ต้องไปจินตนาการมึงคิดว่ามึงสามารถให้อภัยเขาแบบนั้นอ่ะแบบณวันนั้นที่เขารับผลจากการกระทำของเขาแล้วอ่ะ ที่เขาสมมุติว่าเขาด่ามึงมาตลอดชีวิตเลยแต่มึงไม่เคยทำอะไรเขาได้เลยแล้ววันหนึ่งอ่ะสมมุตินะเขาป่วยติดเตียง ทำอะไรใครไม่ได้อีกแล้วแล้วมึงก็บอกแล้วมึงก็มองไปด้วยความสงสารว่า สมควรแล้วต่อไปนี้ยุติกรรมกันละกันกูไม่ถือโทษโกรธเคืองให้อภัย ต่อกันละกันเพราะอะไรเพราะมึงรับผลจากการทำมึงเพียงพอแล้วมึงน่าสงสารเพียงพอแล้วต่อจากนี้ไปกูจะไม่อาฆาตพยาบาทอะไรกับมึงอีกยุติกรรมกันแค่นี้แล้วมึงก็เดินจากเข้าไปไม่ถือโทษโกรธเคืองกันอีก มึงจำอารมณ์เนี้ยไว้ แล้วมึงเอาอารมณ์เนี้ยมาใช้ตอนที่มึงโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายคนอื่นหรือคนอื่นทำร้ายมึง มึงเอาอารมณ์เนี้ยมาทำในปัจจุบัน ว่าวันหนึ่งอ่ะมันก็ต้องรับผลจากการกระทำนี้ได้เหมือนกันเลยวันหนึ่งมันจะรับผลของการสะสมนี้แต่แค่มึงไม่ได้เห็นเท่านั้นเอง ใช้อารมณ์เดียวกันจำอารมณ์นี้มา แล้วมึงเอาอารมณ์เนี้ยมาทิ้งอารมณ์อาฆาตพยาบาทมาดร้ายอยากให้มันอยากโกรธอยากเกลียดอยากทำลายมันเอาอารมณ์นี้มาตั้งไว้ในใจมึง มึงจะดับความโกรธความเกลียดมึงจะเกิดความเมตตา แล้วมึงจะดับอารมณ์อกุศลดับความเลวความชั่วในใจตัวเองออกได้แล้วมึงจะไม่ต้องรับผลจากการกระทำจากการไปเบียดเบียนเดือดร้อนใคร มึงจะรับผลจากการกระทำของความเมตตาโดยท่าเดียว มีแต่ความเจริญไม่มีความเสื่อมเลยในใจมึงในชีวิตมึง ในวาจามึงในการกระทำมึง ความเจริญจะเกิดขึ้นความเสื่อมจะถอยไป ทำให้ได้นะกูจะสอนให้นี่หลักการหลักเกณฑ์